คตข้าวสารหรือข้าวสารหิน พบที่สำนักสงฆ์เต็มสิบ บ้านใหม่โนนโก ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ แหล่งคตข้าวสารหรือข้าวสารหิน เป็นภูเขาหินปูนที่มีซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทะเลเซลล์เดียว ที่มีชื่อว่าฟิวซูลินิด พบอยู่ในเนื้อหินปูน มีลักษณะยาว หัวท้ายแหลม รูปร่างและขนาดคล้ายเม็ดข้าวสาร จึงทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเม็ดข้าวสารกลายเป็นหิน จึงมีชื่อเรียกทั่วไปว่า คตข้าวสารหรือข้าวสารหิน ฟิวซูลินิดที่พบในแหล่งนี้เป็นสัตว์ทะเลเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ในทะเลน้ำตื้นเขตอบอุ่น ในอดีตสมัย สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อนในยุคเพอร์เมียน และได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปลายยุคเพอร์เมียน คตข้าวสารแบบนี้ยังสามารถพบได้อีกหลายแห่งที่เป็นภูเขาและถ้ำหินปูนโบราณ เช่นวัดถ้ำเทพบันดาล บ้านลำจังหัน ตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรี ถ้ำใหญ่น้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว บ้านยางจ่า ตำบลภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี และบ้านซับชมพู ตำบลบ้านโพด อำเภอหนองไผ่ การเดินทาง จากถนนสาย สองหนึ่ง แยกไปทางตะวันตกที่บ้านสแกงาน ตำบลบ้านโตก ไปตามป้ายสำนักสงฆ์เต็มสิบประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร รถยนต์สามารถวิ่งเข้าไปจอดชมแหล่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติได้อย่างชัดเจน ตามก้อนหินในบริเวณสำนักสงฆ์เต็มสิบ